สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆมาเฮือดปลาเมาพี่น้อง มาขอ มาขอแบ่งเฮ็ดน้ำเพิ่น มาขอแบ่งเฮ็ดนางอย่างนางผ้าบ่นี่ ได้สามจุ่มพี่น้องเอ้ยพอได้เมื่อใส่ แกงป่า แกงปลาอะไรอยากใส่ผักหลายสิ่งหลายอย่าง อู้ควายเขาคอกเขาลัก ยามแรงๆเพิ่นก็เมื่อคอกเมื่อลักเนาะพี่น้อง ปล่อยตามธรรมศาสตร์บ้านเฮา ยามเช้าก็ปล่อยยามแลงเพิ่นก็มาคอกงัวควายนี่เป็นตาแพงเลยพี่น้อง แต่ว่าหูจักคอกจักลักนี่สิเป็นควายเด้อควายหูจักคอกว่างัว งัวนี่ต้องไปนำไปตามพี่น้องเอ้ย คือเงิน คืองัวปลาดำนะปล่อยก็บ่ได้ ไปบักไกลๆแล้วก็ไปตาม แต่ว่า ควายสาวแพงกับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปล่อยยามเช้ายามแลงมันก็มาคอก คันมันบ่มาเฮาก็ไปนำเอาบ่อนที่มันเคยไปกินไปนอนเนาะ นาสาวแพงแบบไกลไกลบรรณาการพุ่นเนาะ สามสี่กิโลมันไกล บ่มาคอกบ่มาลักมีแต่ไปนอนนา บาดนี้ ควายเนี่ยมันต้องมีแบบหัวหน้าเนาะพี่น้องหัวหน้าคอก พอดีปีหน้า แม่ไปขายอัน หัวหน้ามันเนาะหัวหน้าคอกมันเลยบ่มา มันมีแต่ไปนอนอยู่ไห่อยู่นา บัดนี้ไล่เถื่อไปนำไปหยังแล้วก็ ขายแบบนี้ยามันเสีย อีกอย่างก็ โคกเลี้ยงก็บ่มีเนาะ โคกเลี้ยงบ่มีคุมื้อนี่เขาเลี้ยงหน้าไผหน้ามัน บ่คือตะกี้ ตะกี้แหละไปเลี้ยงโคกโคกหน้าไผก็ได้ โคกไห่โคกหน้าเขาก็บ่อ้อมหัวอ้อมสวนตะกี้เขาอัน แบบอันสาธารณะเนาะพี่น้อง ปล่อยไผอยากเลี้ยงก็เลี้ยง คุมื้อนี่บ่ได้บ่มีโคกเลี้ยง คุมื้อนี่บ่มีโคกเลี้ยงแล้วก็เลยขายซะ ควายก็ได้ อีกอย่างก็บ่มีคนไปเลี้ยงเนาะ ตะกี้มีพ่อมีแม่กับสาวแพงนี่แหละเลี้ยงเอง เลี้ยงยามหน้าก็นอนไห้นอนนาเลี้ยงควายเลี้ยงงัว คุมื้อนี่โอ้ยอิหยังกะโตอิหยังกะโต บ่มีพ่อบ่มีแม่เลย กี่สาวแพงโอ้ย ชีวิตแบบ ชิวๆบ่มีแต่ว่า มีความสุขอยู่พี่น้องเลย มันได้เฮ็ดแบบ อิสระนะแบบว่ายามไร่ยามนาเฮาก็ได้นอนไร่นอนนาใส่เบ็ดใส่ก้าง หาอยู่หากินอยู่ไร่อยู่นาเนาะ เพราะว่าแม่เป็นคนดูแลเฮือนดูแลห้าน เวลาของเบิดเฮาก็ไปซื้อมาให้แม่จังซี่เนาะ คุมื้อนี้โอ้ยยุ่งยาก ลางเทื่อเว้ามากะ ยามเฮาได้นั่นได้นี่ก็คิดฮอดคิดฮอดแม่เนาะอยากให้ แม่เห็นเด้ว่าลางเทื่อ อยากให้แม่ให้พ่อเห็นเด้ มีพ่อมีแม่มีความสุขพี่น้องเอ้ย ได้หยังก็ภูมิใจดีใจ โอ้กูมื้อนี้ได้หยังก็ธรรมดาซื่อๆอยู่ไปกินไปกับลูกกับเต้ากับผัว โอ้ยตะกี้เนาะไปทำงานทุกข์ยากปากหมอง ทุกข์สิตายบัดผากเงินมามาให้แม่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยมีกำลังใจ มีกำลังใจสู้ คุมื้อนี้โอ้ยได้หยังก็ชื่ออยู่ ดีใจแต่ว่าดีใจแต่ว่าเฮามันมัน มันบ่ภูมิใจภาคภูมิใจมันบ่คือมีพ่อมีแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีพ่อมีแม่นะ ได้หยังก็มีความสุข ได้หยังก็ภาคภูมิใจ คุมื้อนี้ธรรมดาได้หยังก็ จังว่าเขาจะโอ้มีพ่อมีแม่แล้วมันดีเขาก็ยังว่าเนาะ อ้าบ่ว่าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สิแกงปลาข่อใส่เฮ็ดแหน่ แล้วก็ ใส่หน่อไม้แหน่ ว่าพืชพ่อพืชแม่มาลางเทื่อเฮาคิดเห็นความหลังน้ำตาก็ออกนะพี่น้อง ลางเทื่อไปเห็นบ่อนพ่ออั่น ทางไร่ทางสวนบ่อนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเพิ่นสากะ น้ำตาก็ออกพี่น้องเอ้ย แต่เว้ามาคุมื้อนี้เว้ามาเดี๋ยวนี้ก็ยัง อยากออกเนาะยังยังกามหน่วยพี่น้องเอ้ย จังว่าบ่บ่ให้เว้าหลายเดี๋ยวจิตเฮาสิเศร้าเนาะ เฮามีก็เฮ็ดความดีที่พ่อแม่สั่งสอนนี่แหละเนาะ พ่อแม่สั่งสอนให้เป็นคนดีเฮาบ่ เฮ็ดอันมารผ่านอันหาย ต่อกฎหมายต่อบ้านต่อเมืองกะ เพิ่นก็คือสิภูมิใจแหล้วเนาะ โอ้ยบ่แม่นปวกขึ้นกินเฮือนข่อยอีกแล้วบ่พี่น้องเอ้ยปีแล้วนี่ก็หมุนเบิดนี่ ในหมางที่เบิด เป็นไม้เป็นหยังของแม่นะ อันนี้ก็คือขาวๆอีกแล้วบ่แม่นขึ้นกินอีกแล้วบ่ อันน่ะอยู่เสี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ยเสี่ยงเสียวอยู่ปวก อยู่ในน่ะก็กินไม้หมุนเคาะกุกกุกกุกวงกบห้องน้ำหมุนเบิดวงกบทางเขาวงเฮือนนี่ก็หมุนเบิดจนเอาเหล็กดามเอา แต่ว่าเฮือนหลังใหญ่นี่ก็ โอ้ยคิดอยู่ ยันปวกกินพี่น้องเอ้ยปวกกินก็ได้สิมีเงินเฮ็ดเนาะบาดนี้ อย่านะอย่านะเฮ้ย มาแล้วเจ้าเบิ่งเนี่ยเด้อเฮ้ยจะอิหยังกันการขาวๆนะบ่แม่นปวกกินบ่เฮ้ย อันเด้น่ะในไม้เส้นน่ะ เสียงปวกอยู่ได้ข่อยเคาะมันน่ะก็ปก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 อยู่อัน อยู่ในเสาห้องน้ำน่ะก็เห็นมันเห็ดห้างออกมาเฮ้ย ข่อยไปจับจับเลยเห็นแม่มันแยะๆคือว่าข่อยเอายาไปสีแล้วบ่หรือแนวใด เคยเฒ่าขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกร่วมแล้วก็ หดผักหดหญ้าพี่น้องเอ้ยมาแข้งมาแข้งป่งง่ายมาแข้งเป็นอยู่ ผักเป็นนัว สาวแพงก็กำลังงามพี่น้องเอ้ยตะกี้น่ะขึ้นท่วมหัวท่วมหาง แล้วมันบ่งามบัดนี้ สาวแพงก็ไปสอมไปหัก เหลือแต่เฮือนพ่อเฮือนแม่เนาะว่าพี่น้องเว้าแล้วเขาเว้าโง่มา ยังดีที่สาวแพงได้ดูแลมูลมรดกเพิ่นไว้ได้เนาะโอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย พ่อแม่บ่อยู่ก็บ่ได้ถิ่มไปซ้ายเบิ่งแยงเอาเพื่อเพิ่นสิสร้างมาให้ได้ เบิ่งอ้าวพู้นแหละจนกระทั่งปวกกินเบิดพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย จะสิได้หา เฮ็ดใหม่อีกแล้วถูกยากปากมองอีกแล้วหาเงินเฮ็ดเฮือนนี่ เพื่อสิได้ ดูแลไว้ให้เพิ่นตอนนี้เฮือนเฮือนพ่อสาวแพงเนาะ พ่อกกพ่อเข้าพ่อกำเนิด อันนี้ เฮือนตัวนี้แม่เพิ่นเฮ็ดกับพ่อพ่อไลเนาะพ่อคนสุดท้าย พ่อลุงศรีวิไลนี่แหละเนาะ <coughs> คนทางปากเซ พ่อหมายกับแม่หมายมาเอากันพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ด กับผัวผู้สุดท้ายอีพ่อไลเนาะ ก็กับลูกกับเต้าอะไรเฮ็ดเบิดคุคนเพราะว่าเฮ็ดนาขายข้าวเนาะพี่น้องเฮ็ดนาขายข้าวแล้วก็ มาเฮือนหลังเก่ามามาปลูกอยู่นี่ เฮือนหลังเก่าตะกี้มันอยู่เดินเล่าพี่น้อง และดูแล เฮือนชานบ้านซอง มูลของพ่อของแม่เฮ็ดไว้ให้พี่น้อง แต่ว่าสาวแพงก็มาหาเงินเฮ็ดต่อเติมกับปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องนี่แหละตกแต่งให้มันงามนะพี่น้อง
Eight,
หืม
nine,
เอ๊ะทินนายทิน
seven,
เทเวนทินแม่นบ่
nine,
วันก่อนวันก่อน
one,
เออบังห้ามอาบน้ำแล้ววันนี้เปลี่ยนสูตรเลย
two,
จื้อ
three,
ดี
four,
อ่ะอย่าเวียนหัวติเอออย่าเฮ็ดมันเวียนหัวลายตานี่เว้าดีๆฝ้ายอะไรอีหยัง
five, five. Number two,
ฮะ
number two,
อย่าเขียนเจ้าของเพิดเสียนเพิดสิกัดแขนบังหำ
number six,
Number six โอ้ย
number seven,
Number seven
eight, nine, ten,
eight nine ten โอ้ย
nine,
เพิ่นอันเพิ่นเก่งได้พี่น้องเพิ่นนับ เพิ่นนับหนึ่งฮอดยี่สิบฮอดเศร้าแล้วนี่
nine, nine, ten,
เป็นภาษาอังกฤษเพิ่นก็นับ
I
one two three ฮอด twenty
N I
เนาะฮอดเศร้าอะไรพี่น้อง
A B F B C D E F G H I J K L M N O P
P Q R S T U V W X Y Z เวอร์ชันใหม่ตลอดอะร้องเพลงก็ได้ตะกี้ A B C D E F G มานี่ O A B C D E F G H I J เปลี่ยนเวอร์ชันตลอด ขอปิดคลิปกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อรอชมคลิปหน้าสบายดีสบายดี